ฮะ
อาหารฉันหยุดคิดถึงมันไม่ได้เลย
เหรอ
เออใช่
เออ
ฉันก็เลยไปที่ตู้เย็น แล้วฉันก็เปิดช่องใส่เนื้อออกมารู้จักใช่ไหม
รู้ ในนั้นมีอะไรเหรอ
เดี๋ยวจะบอกให้ว่าในนั้นมีอะไร นายรู้จักเอ่อเบคอนเมเปิลหรือเปล่า ที่มีรสเมเปิล
ที่มีรถเมเปิ้ลรู้
ใช่แล้ว
แล้ว
ฉันก็เลยเอามันออกมา แล้วฉันก็คิดว่า
ว่าไง
รู้แล้วนี่ของโปรดของใคร ฉันไง ฉันก็เลยฟาดเรียบ
โอ้ โห นายต้องล้อเล่นแน่ๆเลย
ไม่ ไม่ได้ล้อเล่น รู้ไหมแล้วฉันก็เห็นเอ่อเนื้อวัวในนั้นด้วยนะ ใช่แบบเอ่อสเต็ก แบบว่าเนื้อชุ่มฉ่ำฉันก็เลยกินมันด้วย แต่ว่าฉันก็ยังกลับไปที่ตู้เย็นอีกรอบ เมื่อไม่กี่นาทีก่อน แล้วก็ทำสุดยอดเมนูขึ้นมา นายต้องชอบแน่ ฉันเอาไก่มา
เหรอ
แล้วฉันก็ใส่ชีสลงไปด้วย
เออ
แล้วก็โปะมันด้วย
ปอด้วยอะไรเหรอ
ฉันโปะมันด้วยอาหารแมว
เหรอ
เดาซิแล้วไงต่อ
แล้วไงต่อ
แล้วฉันก็เอาไปให้แมว